เอาละวันนี้เราก็อยู่กันใน map วันพีชที่คนเล่นค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ สามหมื่นเนี่ย ดูซิมันจะสนุกแค่ไหนเชียวไว้กับอี map นี่เนี่ย โอ้โห น่าโหลด เอาเริ่มมามันก็จะมีสุ่มเผ่าอ่ะ กดไปเลย โอ้โห เผ่าเดิม แม่ง ดวงมัน ชิบหายจังวะ โอ้ เฮ้ยลูฟี่เกียร์สี่ เฮ้ย ได้ฟิชแมนว่ะ รับเลย เริ่มมาเราก็ต้องใส่โค้ดก่อนนะนะ ใส่ไป โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาห้าสิบเจมอ่ะนะ เฮ้ย สุ่มผล อุ้ย ห้าสิบเจม เอ้ย เรามีหกสิบเจมนี่หว่า โห อัตราออกผลโคตรแบบโคตรจะเกลือ โอ้โห โอ้ ดูผลมันดี โอ้โห เกลือจัด แดกๆไปเถอะ เอาเอาบักอีก โอ้ เซ็งว่ะ โอ้ โอ้ ออก หลังจากที่ใส่โค้ดเมื่อกี้เราแบบ ได้สปินมาตั้งสิบสามเลยนะ ดูดิ แบบอย่างน้อยได้ผลแบบระดับแรหน่อยเหอะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ได้เผาระดับแรหน่อยเหอะ โอ้โห เฮ้ย ขอดีๆดิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห กระจอกเหมือนเดิม โอ้ อันเดิมเลย โอ้โห ค่อนข้างที่จะเกลือนะ โอ้โห เกลือเท่เกมนี้ ช่างมันเถอะ เอามิ้งนี่แหละ วิ่งไว ดีแล้ว รับ quest ฟาร์ม วิต่อยต่อย ไม่โดน damage คมๆ ต่อยต่อย เอาโดนเนาะ ก่อน เอ้ยโอ้โห กล่องได้ตังค์แค่สามร้อยเอง เอาล่ะ ตอนนี้ก็ได้ skill ผล barrier skill แรกแล้วนะ ดูซิมันจะเป็นยังไงกันแน่ แค่ skill ผลกลางๆเนี่ย ไหน ปึ๊บ เอ้า อ๋อตามเมาส์ โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่แก้แก้ นี่ โอ้โห damage damage น้อยป่ะ โอ้ยี่สิบแปด น้อยจังวะ โอ้ เอาล่ะ ตอนนี้ก็เวลยี่สิบเอ็ดแล้ว ซึ่ง อัพ stack ปลดล็อก skill ที่สองได้แล้วนะ ไหน มันสักแค่ไหนกันเชียววะไก่ผลแค่ผล barrier เนี่ย มันจะสักแค่ไหนกันเชียววะ skill ที่สอง อุ้ย อุ้ยค้อน อุ้ย ปัง อุ้ย วงค่อนข้างใหญ่อะนะ เอ้าว้าวอีก ทุบเลย วี damage ห้าสิบแรงนะ ทำไปเล่นไป ทุบเลย หวังหวังหวัง skill ที่สาม skill สามน่าจะโหดแน่นอนเลยคนดู ทุบเลย skill ค่อนข้างที่จะเท่นะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็เวลยี่สิบหกแล้ว ซึ่งสามารถรับ quest แบบตีบอสได้แล้วนะ มันจะสักแค่ไหนกันเชียววะกับไอ้แค่บอสนี่อ่ะ ไหนวะ โอ้โห รอบอสเกิดยาวๆ ระหว่างนี้อัพ stack รอแล้วกัน วิเจ็ดสิบห้าว่ะ อีกนิดเดียวก็จะปลดล็อก skill มาเลย โอ้โห skill ว่าว เฮ้ยเฮ้ย สักแค่ไหนกันเชียววะ แค่บอสนี่อ่ะ แตก เฮ้ยได้ของด้วยเฮ้ย เครียดแล้วนี่อ๋อผ้าปิดตา อุ้ย โอ้โหปิดทำไมวะ อยากรู้จะปิดทำไมวะ เฮ้ย ไอ้บอสทุบเลย <coughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skill ใหม่ มา skill ที่สาม skill ตัว C นะ ใช้ stat เก้าสิบในการปลดล็อก เอ้ยเราใช้กับบอสดีกว่าวะ skill ที่สี่เป็นไงไป อุ้ยโอ้โห พุ่งมาโดนต่อย โอ้โห อุ้ย skill ข้างๆเท่นะ เผื่อไม่ชัดไหน ลองกับ ปึ๊บ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย เรียบร้อยเฮ้ยเวลสี่สิบเปลี่ยนเกาะเว้ย กล่อง เฮ้ยได้ตังสี่พัน โหหนึ่ง gem เอ้ย มีเข็มทิศด้วยว่ะคุณดู ระบบก๊อป Blox Fruits ชัดๆ เข็มทิศ เฮ้ย track ได้ เฮ้ย อ๋อ ไอ้ขี้ก๊อปแม่งก๊อป Blox Fruits โอ้ อ้าวเฮ้ย มีคนรับ trade เฉย วัดใจไปเลย มันจะสักแค่ไหนกันเชียววะ อ้าวเฮ้ย อ่า อ่า รู้กันนะ อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันให้จริงเฮ้ย มันดูเมื่อกี้แบบ ไอ้ที่ trade ไปนานแล้วแล้วมันมีคนรับเว้ย แล้วมันมีคน trade ดาบ ไอ้ดาบเชี่ยนี่ให้อ่ะ ดาบอาลงให้อ่ะ เอ้ย ใครว่า trade ให้ ไอ้ลืมดูเหมือนกันเฮ้ย โอ้โห สุดสุด ใจกล้า เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อยากรู้อ่ะ ถ้าใช้ดาบอาลองฟามันจะเป็นไงวะ เออเฮ้ย โอ stream ขึ้นมาทำไมวะ นี่เลย ลงดาบให้หมดอะแค่นั้นแหละ ได้ดาบใหม่มาต้องลองซะหน่อย โอ้โห ใช้แต่ stat แพงๆทั้งนั้น อุ้ย โอ้โห damage สี่สิบสี่ แรงนะ แรงนะ เซต อุ้ย skill แบบตึงๆ ไอ้ฟาร์มได้อยู่แหละ ฟาร์มดีอยู่ เอาละคนดูตอนนี้ก็แบบได้ skill ใหม่อะนะ skill มันจะเป็นใช้ stat ร้อยห้าสิบอะ skill ตัว X อุ้ย อะไรวะ ดูใหม่ อ๋อเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เป็นลมพัดเปล่า เฮ้ย อ่า ลมพัด เฮ้ย ขอ test กับบอสแล้วกัน กันดาบไหม เฮ้ย บากี้เคี้ยเลยนี่ เอ้ย บากี้มันไม่กันดาบเหรอ ในเรื่องมันกันนะเฮ้ย แต่ในเกมมันไม่กันเฮ้ย เอ้ย อ้าวเฮ้ย ได้ของด้วยว่ะ วิบวกเลือดหนึ่งร้อย ค่อนข้างที่จะดีนะ ได้เลือดหนึ่งร้อยแล้วว่ะคนดู ปัง เรียบร้อย เวลหกสิบ ได้ตีบอสบากี้เรียบร้อย มา บากี้ เจอกันหน่อย เซ็ตหย่อสูตรต่อซีหมอสองห่อน้อง อะไร พูดไปเรื่อย เฮ้ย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  มันเอาอ่ะ มันเอาเรื่องอ่ะ โอ้ แตก บิน บิน บินหาย โอ้ย ระยะตีมันไกลกว่าเว้ย โห กว่าจะเสร็จแต่ละ quest แม่งลำบาก เออ คิดว่า เปลี่ยนไปใช้ผลฟาร์มมันน่าจะคุ้มกว่ามั้ง รี stack สองร้อยสิบ ลงผลให้หมด นี่ เฮ้ย ง่ายกว่าเยอะเลยว่ะ กูไม่น่าไปใช้ดาบเลย ดาบแบบฟาร์มยากชิบเป๋ง เฮ้ย ปากี เฮ้ยคนดู ตอนนี้ผมเจอแบบผลมันตกอยู่อ่ะ มันตกอยู่ตรงใต้ต้นไม้เลยเว้ย skill แรกใช้ stat สามสิบนะ Z เป็นการยิงระเบิดใส่ skill X ใช้หกสิบ ปัง อุ้ย โคตรเท่เลย skill C ใช้เก้าสิบ ปัง เอ้ย เป็นการพุ่งไปใส่ปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค่อนข้างเท่อะ อันดีกว่าผลเก่าแค่นั้นแหละ skill V เดี๋ยวรอบอสเกิดก่อนนะ จะได้แบบทำ quest ไปด้วยเลย skill V อุ้ย อุ้ย ชาร์จเหรอ เอาเฮ้ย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  ไอ้บอสนี่ V กดค้างได้เปล่า เอ้ย V กดค้างได้ว่ะคุณดู และ เรียบร้อย เรียบร้อย ตอนนี้เวลเก้าสิบแล้ว เปลี่ยนเกาะเลย เฮ้ย ไปเกาะฝั่งนู้นว่ะ ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะ ไปเลย ขึ้นเรือ มุ่งหน้าสู่แกรนไลน์ ไอ้น้อง โอ้เฮ้ยเอานี่ไง กิวระเบิด เอาเฮ้ย โอ้โห โอ้ ดูดิ มันแบบ มันตีตายก่อนอ่ะ โอ้โห คิดว่ามันจะเป็นอมตะตอนกด skill อ่ะ โอ้จริง อยากรู้ว่า ถ้ากดตรงนี้มันจะโดนทั้งวงเปล่า เอ้า ไม่โดน แตก เดี๋ยวฟาร์มอีกสักพักแล้วกัน ปัง เอาเฮ้ย ได้ค่าเฉย ฆ่าใครไม่รู้อ่ะ ไอตัวเมื่อกี้แน่เลยว่ะ เรียบร้อยเวลหนึ่งร้อย อุ้ย โอ้ยได้สุ่มเผาอีกหนึ่งรอบ ก็น่าจะเกลืออีกนั่นแหละ เอาละ อ่ะก่อนก่อนไปตีบอสก่อนเลย มันจะยากสักแค่ไหนกันเชียวว่าไอ้แค่บอสนี่ ตุ้ม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียบร้อย เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้นะ มาฟาร์มเวล ไปแล้ว